สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไพ่จริงๆอะรีวิวไปแล้วแหละไพ่ชุดนี้นะไพ่มารีออราเคิลแต่ทำไมวันนี้กลับมารีวิวซ้ำคะเพราะว่ามีคนถามมาอีกแล้วค่ะว่าไพ่แมวอะที่อาจารย์ใช้อะมันเป็นไพ่ของอะไรของใครหรอ ก็เป็นไพ่ของเอ่อคชานันนะคะ กลุ่มคชานันนะคะ ตามนี้ค่ะ นะเออทีเนี้ยอยากจะบอกว่าทำไมอาจารย์ถึงชอบ เพราะว่าอาจารย์ว่าจริงๆไม่เคยไม่เคยคิดนะว่าจะใช้ไพ่แบบเป็นรูปสัตว์หรืออะไรอย่างอื่น แต่ว่าเคยติดตามผลงานของน้องเขานะคะ ที่ใช้ชื่อคณะคชานันจริงๆน้องเขาชื่อเติบโตค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอตัวจริงเขาครั้งนึงเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นผลงานที่เขาทำก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มีไพ่ของเขานะคะ ไพ่ฮารุนะ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศซึ่งยอมรับเลยค่ะว่าของเขาอะทำสวยทุกชุดเลยนะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่อาจารย์ชอบใช้ในช่วงเนี้ยนะ แล้วถามว่าซื้อมาคุ้มมากเลย เพราะว่าเขาก็มีถุงผ้าให้ด้วยนะ เออ ไม่ใช่แค่ถุงผ้านะคะ มีผ้าปู ผ้าปูไพ่ให้ด้วยนะ แล้วเขาแบบทำดีอ่ะ เห็นปะลายน่ารักมาก แล้วอีกด้านหนึ่งเขาก็เย็บปิดงานอย่างเรียบร้อยอ่ะ ที่สำคัญอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่า เออ เราชอบเพราะว่า เออ เขาแถมนั่นแถมนี่ให้นะ แต่บอกเลยว่าไพ่มารีออราเคิลเนี่ยนะ แบบว่าที่ใช้ทำนายลูกค้ามาเนี่ย ลูกค้าค่อนข้างแบบประทับใจ ไม่ค่อยผิดหวัง แล้วเนื้อกล่องอะไรเขาทำดีมากเลยนะ ดูสินะ เออ ข้างในพิมพ์ลายน่ารัก เพราะปกติไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนทำพิมพ์ลายอย่างนี้เท่าไหร่นะ เนื้อกระดาษเขาก็แบบไม่ต้องห่วงเลย ยอมรับว่าทำแข็งแรงใช้ได้นะ เออ แล้วแบบทุกครั้งอะทำอะ คือของเขาอะจะมี glitter ขอบทองอย่างเงี้ย สีเขียวบ้าง สีทองบ้างอะไรบ้างเนาะ เออ เนี่ยดูหน้าไพ่น่ารักมาก คือเห็นเป็นไพ่แมว ไพ่การ์ตูนอย่างเงี้ย ขอบอกนะ แม่นอยู่นะ ไม่ได้เล่นๆนะของเขาอ่ะ เออ นะ ถ้าใครสนใจนะ สามารถ เอ่อ ติดต่อได้ที่เพจคชานันออราเคิลนะ ทางบ้านฟ้าของเขานะคะ เออ ไม่ บอกก่อนนะ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าที่ใช้มาเนี่ย ยอมรับเลยว่าของเขาดีจริงๆนะ ใครสนใจลองเข้าไปดูนะคะ น้อง น้องเจ้าของเขาก็น่ารักค่ะ